เรียบร้อยครับตักใส่จานเลยครับผม นี่เนื้อเขาจะมีความ ชุ่มฉ่ำอยู่ครับ หอมๆครับ จะมีมันแทรกนิดๆครับผมเนื้อชิ้นนี้ เรียบร้อยครับผม ได้สวัสดีครับมื้อนี้เขาได้เนื้อ ได้เนื้อออสซี่มาครับผม ผมก็จะมาเฮ็ดเนื้อขั่วพริกเกลือครับผมไปเบิ่งกันครับ อันดับแรกเขาก็ เอาเนื้อเขาเนี่ย มา มาเกี่ยวครับมาเกี่ยว ครับ กระทะ บ่ต้องขายกระทะร้อนนะครับลงไปเลย ให้ความสุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ตอนนี้เขากับเนื้อเขาก็เริ่มได้แล้วครับเพราะว่า กดเนี่ยข้างในมันเริ่มบ่สู่มือแล้ว ชิ้นนี้ได้แล้วครับ เขาถือว่าใส่เนยแล้วครับใส่น้ำมัน ต้องใส่ไฟแรงครับเพราะว่า อยากให้ความฉ่ำอยู่ในเนื้อ เสร็จแล้วเขาก็จะไป หั่นกันครับ ทำไมไม่ตัดก่อนนะนั่นครับที่นี่ แบ่งเป็น นี่ด้านในจะเป็นยังสี่อยู่ครับยังดิบๆอยู่ ชมพู ให้มันหนาๆเดี๋ยวมันได้เคี่ยวครับ นี่ครับนี่ ก็จะเป็นข้างในจะเป็นเยิ้มๆยังดิบอยู่ครับ อ่ะพอ เลย แล้วก็เอาน้ำมันเผากระทะคือเก่าครับ แต่ผมจะว่าจะเผาร้อน จะเหลือน้ำมันไปนิดนึง ปิดไฟลงแล้วเขาก็จะมาขั่ว ไฟอ่อนๆครับ แล้วก็เพิ่มไฟเกิน ที่นี่ พอพริกยังกระเทียมหอมแล้ว ไฟลงครับที่นี่ผมก็ติด ใส่เนื้อลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยชูรสครับ ผมจะใส่น้ำตาลทรายนิดเดียว แล้วก็จะเป็น เกลือครับ ตามด้วยพริกไทยครับ แล้วก็ เหล้าจีนครับผม ที่นี่ก็ ไฟแรงเลยครับ ตามด้วยหอมซอยครับ เมนูนี้เขาจะบ่ บ่ให้เนื้อสุก มากครับผมแค่นี้ครับ นี่ครับผม เนื้อคั่วพริกเกลือครับ พอแล้ว